สวัสดีครับวันนี้บนยอดเขาอำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อ้าวรอพี่ออยก่อน
ด้านบนที่เรามาก็จะเจอ สถูปโบราณนะ นะครับ เราขึ้นมาด้วยกันทั้งหมดห้าชีวิตนะครับวันนี้
เอายังพร้อมยัง
ยังยังรอพี่ออสก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวถ่ายวิดีโอลง YouTube ก่อน
โอ้ยทางานต้องเอาล่อๆแล้ว
นะฮะ
เริ่มมีเมฆ ว่านี่แล้ว นี่บบมันมองแบบสุดตาจริงๆสุดเลย
เห็นที่ไหมเติ้ล
เห็นเห็น
อู่ทองนะครับอำเภออู่ทองนะครับ
อ้วนต้องพี่น้องอยู่ไหนอ่ะ ไม่ตัดจังเลย
โอเคครับ
สี่พี่น้อง
เยอะแยะแล้ว
รอเดี๋ยวรอพี่อ้วนพี่อ้วนพี่ออน
กินน้ำก่อนแป๊บนึง
ใต้ต้นไม้บ้าป่ะ
โอ้ยนี่หลายหลายเลยตั้งเลย
ครับก็
หลายเลย
หลังจากที่เราเดินขึ้นมาข้างบนนะครับก็เราก็จะมาเจอ สถูปเจดีย์เก่านะครับ อายุน่าจะ
เจ็ดร้อยกว่าปี
ใช่ป่ะ
ประมาณนั้น
ใครบอกมึงวะ น่าจะเป็นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะว่า บริเวณนี้มันเป็นบริเวณอำเภอเมืองโบราณเป็นเมืองโบราณนะครับ ก็ แต่ที่เก่าแก่คือจะมีอักขระ ตั้งแต่ ยุคธาราวดีนะครับก็น่าจะเป็นหลายพันปีน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ นะ เอ่อ สิ่งปรักหักพังทั้งหลายนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ครับว่า ครั้งหนึ่งในอดีตกาลเคยมีมนุษย์อยู่ด้านบนนี้บนภูเขานะครับแต่ที่พอจะรู้มาบ้างว่า บริเวณอำเภออู่ทองนะครับเคยเป็นทะเลนะเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ ถามว่าทำไมเคยเป็นทะเลเพราะเคยมีการขุดพบซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลบริเวณอำเภออู่ทองนะครับ อ่า แหล่งบริเวณนี้นะครับบ่งบอกว่านี่คือแหล่งอารยธรรม ทางประวัติศาสตร์ ของศาสนาพุทธก็เป็นไปได้นะครับโดยการสร้างสถูปเจดีย์ มีทั้งหมด หลากหลายเจดีย์ในอำเภออู่ทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่จนเป็นเป็นสิบสิบเจดีย์นะครับอ่านี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป สำรวจกันต่อนะครับ เรามีเวลาไม่มาก เพราะว่าเดี๋ยว ก็จะมีการไปคุยงานกับท่านรองอธิบดีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังในการ ถ่ายวิดีโอลง YouTube ครั้งนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
โอเค